หนังเปิดด้วยการแนะนำตัวละครหลักซอกจูจินแทและฮอยจู ซึ่งทำงานที่ร้านตัวแทนจำหน่ายเงินกู้ที่เป็นเหมือนสถาบันรับจำนำในเกาหลีใต้ พวกเขาทำธุรกิจที่มืดมน และคอยช่วยเหลือกลุ่มอาชญากรที่ต้องการเงินกู้หรือฝากของเป็นหลักประกันในตอนแรกสถานการณ์ดูเหมือนจะเป็นแค่การทำงานธรรมดา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือการจับตัวประกันเด็กสาวคนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดของผู้เป็นพ่อตัวประกันสาวน้อยคือเฮยจูที่ต้องกลายเป็นตัวกลางในความขัดแย้งที่ไม่คาดคิด เหตุการณ์พลิกผันเมื่อเฮยจูเด็กสาวที่ถูกพ่อของเธอขโมยเงินมาจำนำถูกจับตัวไปโดยแก๊งอาชญากรรมพ่อของเธอเป็นคนติดหนี้และพยายามใช้ลูกสาวเป็นหลักประกันเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเอาคืนจากกลุ่มแก๊ง ปัญหานี้สร้างความวุ่นวายขึ้นเพราะซอกจูและจินแทต้องร่วมมือกันช่วยเหลือเด็กสาวให้หลุดพ้นจากสถานการณ์อันตรายนี้เราต้องช่วยเด็กคนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นซอกจูและจินแทพบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเมื่อพวกเขาต้องเลือกว่าจะช่วยเหลือเด็กสาวหรือปล่อยให้เธอเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาของพวกเขาพวกเขาต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่หนักหน่วงมอเกี่ยวกับความถูกต้องและการเอาตัวรอดในขณะที่ตัวละครทั้งสองเริ่มคิดถึงผลกระทบจากการกระทำของพวกเขาความสัมพันธ์ของพวกเขากับเด็กสาวก็เริ่มแน่นแฟ้นขึ้นถ้าเราช่วยเธอเราจะสูญเสียทุกอย่างขณะที่สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนขึ้นแก๊งอาชญากรที่จับตัวเฮยจูไว้เริ่มเปิดเผยแผนการอันตรายของพวกเขาซึ่งเกี่ยวข้องกับการใช้ตัวเด็กสาวเอ เป็นเครื่องมือในการต่อรองทั้งซอกจูและจินแทต้องเผชิญหน้ากับแก๊งนี้ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจว่าจะสู้หรือหนีไปไหนเมื่อการต่อสู้เริ่มรุนแรงขึ้นตัวละครต้องตัดสินใจที่สำคัญเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของพวกเขาในอนาคตคุณต้องช่วยฉันถ้าไม่ฉันจะตายที่นี่การต่อสู้สุดท้ายเกิดขึ้นในช่วงงอที่ทั้งซอกจูและจินแทต้องรวมพลังและการทำงานร่วมกับตำรวจเพื่อหยุดแผนร้ายของกลุ่มแก๊งทั้งสองต้องประลองฝีมือกับอาชญากรที่อันตรายที่สุดในการรักษาความปลอดภัยของเด็กสาวในระหว่างการต่อสู้ ซอกจูพบว่าการช่วยเหลือเด็กสาวไม่ได้หมายความแค่การช่วยชีวิตเธอแต่ยังเป็นการเปิดทางให้กับความหวังในการกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้องงอสิ่งที่เราทำในวันนี้คือการเลือกที่ถูกต้องในท้ายที่สุดหลังจากการต่อสู้และความเจ็บปวดเฮจูได้รับความช่วยเหลือและได้กลับคืนสู่อิสรภาพแต่ความเจ็บปวดจากการสูญเสียและผลกระทบจากการกระทำต่างๆยังหลอกหลอนทุกคนทั้งซอกจูและจินแทต้องเผชิญหน้ากับผลลัพธ์จากการที่พวกเขาได้ตัดสินใจแม้ว่าจะช่วยเหลือเด็กสาวได้สำเร็จแต่ทุกคนก็ยังคงต้องรับผลจากการกระทำในอดีตการตัดสินใจของเราจะตามหรอก็หลอนเราตลอดไปแต่วันนี้เราช่วยเธอได้